ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ก็ถ้า พอดีเสียงไมค์อาจจะมีเสียงเหมือนไมค์ช็อตก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดของดอง ที่เป็นทีมชาติไทยแข่งแล้วได้แชมป์ ในงาน GSL นะครับ ก็ เป็นการออนไลน์ครบ 180 นาทีนะครับ ก็ผมดองไว้ 2 วันนะครับ แล้วก็ของดอง ของในเวลา 180 นาทีครับ แล้วก็มีของดองอีกนิดๆหน่อยๆครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมารับกันก่อนเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มว่างแล้วครับ ตอนนี้ก็รอรับของแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มันเต็มครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็อันนี้อันที่ผมกำลังทำอยู่นี่ก็เป็นโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดที่เก็บของครับ ก็พอการ์ดเราเต็มเห็นไหมครับ เราก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะย้ายไปอยู่ในที่เก็บของให้เรานะครับ อันไหนไม่ได้ใช้เราก็เก็บไปทิ้งเอาไว้ได้นะครับ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ครับ เดี๋ยวรับกันต่อเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ เพราะของเยอะอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี 3-4 ใบนี้ด้วยนะครับ ด้านล่างครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ใบนี้เลยครับ รัวๆไปเลยนะครับ 30,000 ก็มา โอเคครับ มาเซโลครับ 3.7 ล้านครับ โมดิตครับ 1.6 ครับ รีเจนสักใบครับ เจมวาร์ดี้ อาเกโล อาเกโลมา2ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูของสำหรับที่ออนไลน์ 180 นาทีกันเลยนะครับ เริ่มจากใบนี้กันแล้วนะครับ ก็ ต่อมาเป็นอันนี้เลยแล้วนะครับ โจฮาร์ด2ล้าน เอ้ย ล้านสองครับ ขออภัยครับ โอเค วีดาล โรนัลโด ซานเชส เปเป้ เปโด โอ้ ผมเห็นใบนี้คนได้แต่ 50M ขึ้นนะครับ เห็นกันเขาได้กันดีมากๆครับ ID ไก่ผมก็เปิดได้เจมวาร์ดี้บวก5 100M ครับ เอานี้ก่อนแล้วกันครับ ของที่มันดูดีๆเก็บไว้หลังๆครับ อิเนียสตา มุลเลอร์ มาเนี่ยครับ เบส 20 ปีปัจจุบันนะครับ ใบนี้ก่อนแล้วนะครับ นี่ขนาดปีพิเศษนะครับ เบส 30 ซะด้วย คันนาวาโล โอ้ แสงทองเพิ่งจะมานะครับ อันนี้ก็ ดีเหมือนกันนะครับ ขออภัยด้วยครับ ทีมเต็มนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ใบไฮไลท์ของเรากันนะครับ เบส30 EC บวก2ถึงบวก5นะครับ ได้ไม่ดีครับ เจมส์โรลิเกสนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป อัพลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ